เอาละครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงนี้นะครับอย่างที่บอกครับว่าเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเส้นผมมาฝากกันด้วย
ค่ะ อืม ใช่แล้วนะคะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เส้นผมไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชายมีปัญหาเหมือนกันหมดเลยเนาะเพราะว่าต้องทำเกี่ยวกับเส้นผมบ่อยไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับการย้อมสีผม
อืม ครับ อ่า
การทำสารเคมีเนี่ยหรือว่าถูกเครื่องไดผม
ครับ โอ
เครื่องห้นีบผมโอ้ความร้อนมากมาย มันก็สามารถเป็นบ่อกเกิดของเส้นผมที่เสียได้เช่นกันค่ะ
อืม ใช่ครับไม่ว่าจะเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าคุณผู้ชายเองนะฮะเดี๋ยวนี้คุณผู้ชายก็หันมาดูแลเส้นผมกันมากยิ่งขึ้นเพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเจอเจลหรือว่าเจอไดร์เป่าผมนะฮะก็จะทำให้ผมนั้นแห้งแล้วก็แตกปลายได้ด้วยแต่วันนี้นะครับเรามีหนึ่งสิ่งนะครับที่วางอยู่ข้างหน้าของเรานั่นเอง
อืม ใช่แล้วค่ะ อ้อ ใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะเรียกได้ว่าเอาใจคนที่รักและดูแลเส้นผมมากๆเลย
อืม
ต้องบอกเลยนะว่าฉันเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมที่ผมหลุด ผมร่วง
เออ
คือมีช่วงหนึ่งเหมือนกันไม่ทราบเหมือนกันว่าแพ้
เออ
สารเคมีอะไรนะคะจนทำให้ผมร่วงเยอะมาก
อืม ครับ
วันหนึ่งนี่ร่วงเป็นกำจนตกใจ เฮ้ยหัวจะล้านหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ เออ
ก็เลยอ่ะมีเพื่อนแนะนำบอกว่าแชมพูตัวนี้ดีลองใช้ดูซิพอใช้ปุ๊บเฮ้ยมันดีจริง
อืม ครับ มันเห็นผลใช่ไหม
คือตอนแรกๆก็ไม่ได้อะไร พอใช้ไปเรื่อยๆ
อืม
เส้นผมเริ่มหยุดร่วงแล้วผมใหม่เริ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มรู้สึกดีใจแล้วโอ๊ยหัวไม่ล้านแล้วอืม
อ่า ครับ อืม นั่นน่ะสิคือบางคนนะฮะก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะฮะของภูมิของคุณเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นผมที่มันหลุดร่วงแต่ของผมเนี่ยเป็นเรื่องของผมหงอกก็คือว่าอายุยังน้อยอ่ะผมเออแต่ผมหงอกแล้ว
ค่ะ ใช่ อ๋อ แต่ผมงอกแล้ว ขาดความมั่นใจใช่ไหมล่ะ
นั่นน่ะสิพอเวลาไปไหนมาไหนนะฮะความมั่นใจเนี่ยมันขาดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้เรามีแชมพูแล้วก็ตัว
ค่ะ
conditioner นั่นเองนะครับของผลิตภัณฑ์ High Beauty นะครับมานำเสนอกันด้วยสองตัวนี้เลยนะครับที่ต้องบอกนะครับว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ขายดีมาก
ใช่แล้วนะคะ ใช่แล้วนี่ค่ะ เพราะว่าตอบโจทย์ให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องของเส้นผมโดยตรงอย่าบอกนะว่าคุณไม่มีปัญหาเส้นผมแล้วคุณจะไม่หน่อยคือคนที่ไม่เคยเป็นจะไม่รู้จริงๆแต่พอได้เป็นหรือว่าได้เจอกับตัวเองปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกทันทีว่าฉันต้องหาอะไรสักอย่างมาแก้ปัญหาตรงนี้
ๆครับ อืม ใช่นะครับ อืม เออ ใช่
ฉันเป็นคนหนึ่งที่แบบโอ้โห search หาข้อมูลเยอะมากอันไหนช่วยอันไหนดี
อืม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  ใช่
ราคาสูงๆซื้อมาหมด แต่ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะอืม
เออ ใช่นะครับแต่วันนี้นะครับมาเปิดตัวนะครับกับรายการ Healthy and Beauty นะครับเป็นครั้งแรกด้วยนะครับกับ High Beauty Shampoo และ
ใช่ค่ะ
Conditioner นั่นเองนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับมาเรียกว่าลดกันแบบกระหน่ำ summer sale เลย
ใช่แล้วนะคะ ซึ่งถ้าคุณไป search หรือว่าคุณไปซื้อตามที่อื่นเนี่ย
อืม
คุณบอกว่ามันราคาแพงจังเลยวันนี้อยากได้ราคาถูกๆ
อ๋อ
โปรโมชั่นเด็ดๆรายการของเราเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องของผมหงอกนะคะหรือว่าผมร่วงผมขาดค่ะ
ใช่ อืม ครับ
หรือว่าแม้กระทั่งใครที่ทำสีผม
อืม
แล้วผมเกิดเสียก็ช่วยได้เช่นกันนะคะแต่ว่าส่วนผสมหลักค่ะที่ต้องบอกเลยว่าอยู่ในแชมพูและครีมนวดของเราเนี่ยค่ะ
ครับ อืม ใช่ครับ
ต้องบอกเลยว่าแหมคัดสรรมาโดยเฉพาะเลย
อืม คือแบบเป็นพรีเมียมเลยนะครับซึ่งบางคนนะครับก็อาจจะได้ไป
ใช่แล้วค่ะ
search หาข้อมูลแล้วนะครับส่วนประกอบที่สำคัญนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันตัวแรกเลยดีกว่านะครับนั่นก็คือจินเสงนั่นเองเขาบอกนะครับว่าเป็นสมุนไพรนะครับที่จะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะครับเพิ่มการผลิตน้ำมันที่สมดุลนะฮะแล้วก็ปกป้องการเกิดผมหงอกการคันหนังศีรษะ
ค่ะ ใช่แล้ว ค่ะ อืม ต่อไปเลยนะคะก็คือว่าน้ำฉางโปค่ะ
อืม
ผ่านกระบวนการการฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับใครก็ตามที่อยากจะใช้ตัวนี้นะคะต้องบอกว่ามันช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดอย่างที่บอกว่าเส้นผมของเรามันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการเลือดก็คือในช่วงของรากนั่นเองที่จะต่อต่อเติมนะคะทำให้เส้นผมของเราดูเงางามได้
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ซึ่งรากก็ถือเป็นส่วนสำคัญตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการไหลเวียนบำรุงรากนั่นเองค่ะ
ใช่นะครับหรือว่าอีกหนึ่งตัวนะครับเป็น ดอกเก๊กฮวยนั่นเองนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดหนังศีรษะนะครับแล้วก็ต้านแบคทีเรียด้วยโอ้โหแบคทีเรียเนาะในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยมันเยอะไปหมดเลยอืม
ค่ะ อืม เยอะเชอะใช่เยอะมากๆเลยนะคะ ตัวต่อไปค่ะคือหล่อหั่งกล้วยนะคะ คือช่วยให้ผมดำเงางามและบำรุงรากผมนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่บอกนะว่าผมดำเงางามถ้ารากผมดี
อืม
ผมก็จะสวยเหมือนเดิมอืม
ใช่นะครับคือมันต้องหาแบบต้นตอเนาะต่อมาดีกว่านะครับคือจิงจูฉ่ายนะฮะเป็นสมุนไพรแม่มดเลยนะที่ให้สารสกัดนะฮะที่ดีแก่หนังศีรษะของเราและที่สำคัญนะฮะลดการเกิดรังแคอีกด้วย
ใช่แล้วค่ะ อืม ค่ะ ตัวต่อไปเลยค่ะ
อืม
คือพืชกลุ่มทานตะวันสร้างความแข็งแรงบนศีรษะชั้นหนังกำพร้านะคะช่วยให้ผมหงอกยาวเร็ว
ครับ อืม ครับ
เอ๊ะ ยังไงคะ ผมงอกพูดผิดนะ
อ๋อ อ่า
แหมตกใจเลยใช่ไหมผมเนี่ย
เออ
บางคนเนี่ยผมสั้นๆอย่างฉัน
อืม
ซีซีเรียสซีเรียส
เออ
เพราะอะไร ผมขึ้นมาแล้วมันดูแบบเป็นตอตอคุณไม่ยาวสักทีโอ้
นั่นน่ะสิ ใช่ชิโดชิเดะใช่ไหม
ฉันไม่ชอบ ก็เลยบอกอยากให้ผมยาวเร็วอะสระเยอะๆเลยอืม
ใช่ อ่ะ ใช่นะครับเพราะฉะนั้นนะฮะก็อย่าลืมนะฮะโทรมาสั่งกันจริงๆแล้วเนี่ยยังมีอีกหลายอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับหรือว่าสารสกัดจากรากม่อนสารสกัดจากต้นไม้ตั๊กแตนนะครับหรือว่าใบต้นสนนั่นเองครับที่ทั้งหมดนี้ครอบคลุมอยู่ในตัวนี้แล้วนะฮะกับ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
High Beauty Shampoo และ Conditioner นั่นเองครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับสามารถโทรมาสั่งกันได้กับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมและหนังศีรษะ